แล้ว
สวัสดีตอนเช้า กินเหนียวหมูเหนียวหมูทอด
ไปงานเป็นปีไม่มาเที่ยว
กินกินเหนียวหมูทอด อร่อย กินในเซตต่อไปเดี๋ยวค่อยไป กินในเซตก่อน ถ้ากินไม่เซตไม่ต้องไป ถ้ากินในเซตนั้นแล้วก็เดินไปเลย ก็ ด้วย เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ลำเลยยิววิว รถไป ไปช่อง
เราไป
ไปไป
ตัวการ โอ้ย โอ้ยมัน
นอนในสวนมังคุด
เรานั่งเห็น เข้าไป
เที่ยวอย่างเดียว
มาวันบางบาง ตางม โอข้าวเห็นการหลายคนโอ้โหคงให้มุนนั้น โตยังได้อยู่ หลังเงินเงิน ไป ก็เข้าคนที่สิบเหลือสามสิบแล้ว เอาสิบสี่ไว้ไม่รู้ไปถึง
เร็วไปไหนเลย นอนก็มั่งแต่คุณยาย
หนูไม่ มันรู้คือแล้วมันจริงนะ
ไปอาบน้ำนอนวะไป อาบน้ำไป
อาไปแล้ววันนี้
ไม่อาบทีขี้ฮอก
อาไปแล้ว
ไม่อาบที
อากันบ้านนี้
ไม่ยังไม่อาบที ขี้ขาดน้ำ กว่าจะยกขึ้นบ้านได้ หนักมาก ร้อนด้วย หลับสักที